ก็จะได้แบบนี้นะครับนี่เบาๆนะ ฉีกเบาๆขาดแล้ว ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคในการหมักหมูสำหรับทำหมูกระทะชาบูหรือว่าจิ้มจุ่มนะครับซึ่งมีวิธีการทำง่ายๆแล้วก็หมูที่หมักออกมาเนี่ยบอกเลยว่านุ่มหอมแล้วก็อร่อยไม่แพ้ไปกินที่ร้านแน่นอนครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกทริคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับวันนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นไหล่หมูนะครับอันนี้ก็เอามาสไลด์นะครับเป็นชิ้นๆเนาะใครอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมซื้อมาจากที่ร้านนะครับแล้วก็ให้แบบร้านเขาสไลด์มาเลยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ใครจะใช้ส่วนอื่นอันนี้ได้หมดเลยนะครับก็ผมจะเริ่มจากผมจะใส่พริกไทยนะครับ สำหรับพริกไทยเนี่ยใครชอบมากชอบน้อยอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับจากนั้นผมก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับอันนี้เป็นผงปรุงรสหมูนะครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับ อันนี้เป็นผงปรุงรสหมูแบบไม่มีผงชูรสนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีผงปรุงรสหมูแบบไม่มีผงชูรสแล้วครับจากนั้นผมก็จะตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ นี่ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับจากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันงานะครับจากนั้นผมก็จะตามด้วยน้ำมันพืชนะครับอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เบกกิ้งโซดานะครับ ตัวเบกกิ้งโซดาอันนี้ก็เป็นเบกกิ้งโซดาสำหรับใส่ในอาหารนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้หมูของเรานุ่มนะครับอันนี้ใส่แค่นิดเดียวพอนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะมีรสเฟื่อนนะครับ แต่ใส่แค่นี้เนี่ยไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนนะครับ นี่ผมให้ดูเนี่ยสำหรับ เบกกิ้งโซดานะครับเห็นไหมมันจะเขียนว่าเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อสัตว์นะครับใช้เพื่อควบคุมความเป็นกรดให้ผลิตภัณฑ์นะครับเนื้อสัตว์ทั้งชิ้นหรือตัดแต่งเนี่ยแล้วก็สามารถใส่ในเบเกอรี่ได้นะครับเนี่ยก็มั่นใจได้ว่ามันสามารถรับประทานได้นะครับแล้วก็มีอย.ด้วยเห็นไหมจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ พอส่วนผสมมันเริ่มเข้ากันดีนะครับผมก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะครับ หมูอันนี้ประมาณหกถึงเจ็ดขีดนะครับ พอผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ตัวน้ำเปล่าเนี่ยเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับตัวเนื้อหมูนะครับ ใส่ไปแล้วเราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปร้านหมูกระทะเนี่ยเวลาเราไปตักเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนน้ำน้ำใช่ไหมครับเนี่ยแหละครับ ตัวนี้แหละมันจะทำให้หมูเนี่ย นุ่มแล้วก็ดูดซึมพวกเครื่องปรุงของเราเข้าไปได้ดีนะครับทำให้ มันเข้าเนื้อนะครับ แล้วหมูของเราก็จะนุ่มอร่อย เดี๋ยวให้เราแบบ ใช้มือนะครับ นวดไปเรื่อยๆนะ นวดไปจนแบบเนื้อหมูมันเริ่มซึม ตัวน้ำเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปหมักไว้ในตู้เย็นเนี่ยหมูมันก็จะดูดน้ำเข้าไปอีกนะครับ พอมันเริ่มเข้ากันนะครับ ผมก็จะใส่งานะครับ อันนี้เป็น งาที่ผมเอาไปคั่วนะครับ นิดหน่อย คือใครจะไม่คั่วก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปย่างเนี่ย มันก็จะสุกแต่ว่าผมคั่วนิดนึงให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้มือขยำเนี่ย เม็ดงาที่มันมีกลิ่นหอมมันก็จะ แตกออกนิดหน่อยนะครับทำให้เนื้อหมูของเรามีความหอมอร่อยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม เหมือนกับร้านหมูกระทะไหมครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปหมักไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณอย่างน้อยเนี่ยสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะหมักไว้ข้ามคืนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเนื้อหมูของเราจะนุ่มขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้นะครับ หมูหลังจากที่ผมหมักในตู้เย็นนะครับ สามชั่วโมงนะครับนี่เราจะได้แบบนี้เห็นไหมตอนแรกเราใส่เหมือนน้ำมันจะเยอะนะครับเนี่ยตอนนี้มัน ดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองย่างดูนะครับ ลองย่างให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือ สามารถนำไปทำเป็น จิ้มจุ่มก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใส่ในชาบูก็ได้นะครับ อันนี้หลังจากเราย่างมานะครับ ก็จะได้แบบนี้นี่เห็นไหม นุ่มๆเลยนะครับ นี่ขนาดผมหมักแค่สามชั่วโมงนะครับ ผมบอกว่าตอนย่างเนี่ยกลิ่นหอมมาก นี่ผมย่างแบบกระทะบ้านๆธรรมดานะครับ ลองให้ดู แล้วก็วันนี้ผมจะกินกับน้ำจิ้มนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของผมเอง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถคลิกดูสูตรและวิธีทำได้ที่ด้านขวามือรูปตัวไอนะครับ เป็นสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้ได้เลยนะครับ อันนี้ง่ายๆสำหรับใครที่ชอบกินเผ็ดเนี่ยก็ใส่พริกกับกระเทียมแล้วก็บีบมะนาวเพิ่ม บอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้เจ้าไหนแน่นอนครับ เด้งๆเลยนะ นะ กลิ่นหอมมาก ผมจะชิมรสชาติของหมูอย่างเดียวให้ดูก่อนนะครับ สำหรับตัวหมูเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็มีความนุ่มแล้วก็อร่อย ตัวหมูเนี่ยไม่เค็มมาก แต่ว่าจะมีรสเค็มเล็กๆนะครับ แล้วก็มีความหวานนะครับ ก็ ลองกินกับน้ำจิ้มนะครับ อร่อยมากบอกเลยทำกินอยู่บ้านก็ได้ครับอย่างนี้นี่ยังไงครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ